ตั้งแต่เริ่มอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมา คนกับสิ่งแวดล้อมไม่เคยถูกแยกออกจากกันชัดเจน มนุษย์เราต้องหวังพึ่งทรัพยากรจากพื้นดิน ป่าไม้ ลำธาร มาโดยตลอด แต่ว่ามนุษย์เมื่อก่อนไม่ได้มองว่าการเอาทรัพยากรธรรมชาติมาคือการแลกเปลี่ยน แต่ว่าเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ การมาถึงของระบบทุนนิยมที่เริ่มต้นในอังกฤษนำมาซึ่งการตีรั้วล้อมกรอบที่ดิน ซึ่งเป็นการเปลี่ยน concept ของที่ดินที่โดยปกติไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ ให้กลายเป็นทุนประเภทหนึ่งที่สามารถถูกสะสมได้ ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ในเวลาเพียงไม่กี่ร้อยปี ที่ดินและป่าไม้ก็เลยสามารถมีเจ้าของได้ แนวคิดนี้มีผลอย่างมากต่อมุมมองที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติ เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะความเป็นธรรมชาติจะค่อยๆถูกแยกจากความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ในสายตาของทุน ธรรมชาติคือทรัพยากรที่มนุษย์ต้องช่วงชิงมาเพื่อทำกำไร เมื่อมีการพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้ระบบทุนนิยม ธรรมชาติจึงถูกทำลายไปอย่างมาก อัตราการตัดไม้ทำลายป่าพุ่งสูงขึ้นมากในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมา เมื่อถึงจุดหนึ่งก็เริ่มมีคนรับไม่ได้ มนุษย์จำเป็นต้องรักษาธรรมชาติไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปอ่ะ สุดท้ายทรัพยากรคงถูกใช้หมดโลก ในปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง จึงมีการสถาปนาอุทยานแห่งชาติที่แรกของโลกที่เยลโลสโตนสหรัฐอเมริกา โดยเป้าหมายก็เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งธรรมชาติที่สวยงามและล้ำค่า แต่ว่าการอนุรักษ์แบบนี้ซึ่งเกิดผ่านเลนส์ของทุนนิยม คือเป็นการมองมนุษย์แยกออกจากธรรมชาติโดยสิ้นเชิง ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องเกิดขึ้นคือการห้ามไม่ให้มีคนอยู่ในเขตอุทยาน ชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมาหลายร้อยหลายพันปี คนที่ไม่สามารถแยกได้ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ก็ต้องถูกไล่ไปอยู่ที่อื่น